สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงสติมัย อนิวรรณน์ แพทย์ประจำโรคระบบทางเดินอาหาร โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยค่ะ วิดีโอที่ท่านกำลังรับชมอยู่ขณะนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ป่วยโรคลำไส้ใหญ่อักเสบเรื้อรัง เพื่อให้ท่านได้เข้าถึงข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับโรคนี้อย่างถูกต้อง และเข้าถึงการรักษาได้อย่างเหมาะสมค่ะ หากคุณกำลังค้นหาคำตอบเหล่านี้ เพื่อตัวคุณเองหรือเพื่อคนที่คุณรัก เราช่วยคุณได้นะคะโรคลำไส้ใหญ่อักเสบเรื้อรังเกิดจากการอักเสบที่บริเวณเยื่อบุผิวลำไส้ตลอดทางไปจนถึงบริเวณทวารหนักส่วนปลาย ทำให้เกิดอาการปวดท้อง ท้องเสีย อ่อนเพลีย และมีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงตามมาได้ ซึ่งมีผลกระทบต่อการเข้าสังคม อารมณ์และจิตใจได้ค่ะ จากการประมาณการนะคะ ตอนนี้มีผู้ป่วยชาวอเมริกันป่วยด้วยโรคนี้มากกว่า หนึ่งล้านคน แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยมีแนวโน้มว่าเราพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะประเทศในแถบเอเชีย รวมถึงประเทศไทยค่ะ ด้วยความที่ว่าเป็นโรคเรื้อรังนะคะ ยังไม่มีการรักษาที่หายขาดได้ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยการรักษาเนี่ยพัฒนาไปอย่างมาก เพื่อมุ่งหวังให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ดำรงชีวิตได้อย่างสุขสบายมากขึ้นนะคะ สาเหตุยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดนะคะ ว่าเกิดจากอะไรตรงๆ แต่เราพอจะทราบว่ามันเกิดจากหลายๆปัจจัย อย่างหนึ่งเนี่ยที่แน่ๆก็มีกระบวนการของการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันเราต่อจุลินทรีย์ในลำไส้เราเอง ทำให้เกิดการอักเสบที่เยื่อบุผิวลำไส้เราได้ หรือเรื่องอายุก็เช่นเดียวกัน เราพบว่าโรคนี้เป็นได้ทุกอายุ แต่จะพบมากในช่วงอายุที่ สามสิบถึงสี่สิบ ปีขึ้นไป นอกจากนี้พันธุกรรมก็มีส่วนร่วมเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีคนในครอบครัวเป็นโรคนี้ คุณก็มีความเสี่ยงมากขึ้นค่ะ สำหรับเรื่องอาหารแล้วก็ความเครียด จริงๆแล้วไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนี้โดยตรงนะคะ มันเป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้คุณมีอาการรุนแรงขึ้นหรือว่ากำเริบขึ้นได้ค่ะ อาการของแต่ละคนนะคะ ก็อาจจะแตกต่างกันมากน้อย ก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรค แล้วก็ขอบเขตของพื้นที่ในลำไส้ใหญ่ที่เกิดการอักเสบค่ะแรกเริ่มนะคะ คนส่วนใหญ่จะมีอาการเล็กน้อยถึงปานกลาง หรือบางช่วงก็มีอาการทุเลาจนรู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เมื่อเวลาระยะเวลาผ่านไปนานขึ้น โรคก็จะรุนแรงขึ้นตามมาได้ค่ะ นั่นหมายถึงอาการถ่ายเป็นเลือดนะคะ หรืออาจจะเป็นมูกเลือดได้ มีอาการไข้ เบื่ออาหาร น้ำหนักลด อ่อนเพลีย โลหิตจาง แล้วก็บางคนจะรู้สึกว่าปวดถ่ายอยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดในเด็กเล็กเนี่ยจะทำให้พัฒนาการช้าค่ะเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงก็จะพบได้นะคะ อย่างเช่นภาวะขาดน้ำและเกลือแร่รุนแรง ลำไส้ทะลุ แล้วก็มีการอักเสบของข้อ ผิวหนัง ดวงตา กระดูกพรุน เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน และมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ อาการเหล่านี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นโรคลำไส้ใหญ่อักเสบเรื้อรัง แต่ถ้าหากคุณมีอาการบางอย่าง หรือมีความกังวลสงสัย ก็เป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่ควรจะปรึกษาคุณหมอค่ะ วิธีเดียวที่จะวินิจฉัยโรคนี้ได้นะคะ คือการเก็บชิ้นเนื้อจากการส่องกล้องลำไส้ใหญ่เพื่อส่งตรวจดูหาพยาธิสภาพในลำไส้ของเราค่ะ แต่ก่อนจะไปถึงการตรวจนี้หมอเชื่อว่าพวกเราเนี่ยจะต้องได้รับการตรวจเลือดก่อน เพื่อดูภาวะโลหิตจาง ดูภาวะบ่งชี้ถึงการอักเสบหรือการติดเชื้ออื่นๆ อาจจะมีการตรวจอุจจาระนะคะ เพื่อตรวจหาเม็ดเลือดขาว แล้วก็โปรตีนบางชนิด เพื่อบ่งชี้ถึงการอักเสบ แล้วก็การติดเชื้อในลำไส้ด้วยค่ะ แม้ว่าปัจจุบันนะคะจะไม่มียาที่รักษาให้โรคนี้หายขาดได้ แต่ว่าเราก็มีวิธีการหลายอย่างที่พัฒนาไปอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการรักษาด้วยยาหรือการผ่าตัดค่ะ การรักษาด้วยยานะคะ ก็ได้แก่ยาที่ลดการอักเสบนะคะ ตัวอย่างเช่นยาสเตียรอยด์หรือว่ายากดภูมิคุ้มกัน แล้วก็มียาที่มุ่งเป้าต้านต่อการอักเสบระบบภูมิคุ้มกันจำเพาะของเรา นอกจากนี้ยังมียากลุ่มบรรเทาอาการ ลดอาการปวดท้อง ลดอาการท้องเสีย แล้วก็ธาตุเหล็กค่ะการผ่าตัดนะคะก็อาจจะจำเป็นสำหรับโรคนี้นะคะ โดยเฉพาะในลำไส้ที่มีการอักเสบและถูกทำลายไปมากแล้ว ในผู้ป่วยบางท่านเนี่ยเราต้องตัดลำไส้ใหญ่ออกไปทั้งหมด ฟังดูน่ากลัวก็จริงนะคะ แต่มันเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้คุณสามารถกลับไปดำรงชีวิตได้อย่างเดิมค่ะ วิธีการรักษาบางอย่างนะคะ ก็มีผลข้างเคียง หมออยากให้คุณแน่ใจนะคะ ถึงความเสี่ยง ข้อดี ข้อเสีย ให้คุณปรึกษากับคุณหมอของคุณ ร่วมในการตัดสินใจเลือกการรักษาที่เหมาะสมกับคุณค่ะสำหรับเรื่องอาหารนะคะ หมอเชื่อว่าอาหารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ การเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับคุณจะช่วยลดความรุนแรงของโรคได้ แล้วก็อยากให้คุณสังเกตหรือว่าจดบันทึกรายการอาหารดูซิว่าอาหารอะไรเอ่ยเป็นตัวกระตุ้นให้อาการของเรากำเริบ คำแนะนำง่ายๆนะคะ ดื่มน้ำมากๆนะคะ แบ่งอาหารทานเป็นมื้อย่อยๆ หลีกเลี่ยงคาเฟอีน แอลกอฮอล์ แล้วก็น้ำอัดลมค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวลด หรือว่ามีเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องของอาหาร สามารถปรึกษานักโภชนากรได้นะคะ การดูแลสุขภาพใจเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะ หมออยากให้เราหาวิธีการผ่อนคลาย แล้วก็ปรับสภาพอารมณ์ของเรา ยกตัวอย่างเช่น ออกกำลังกายโยคะ หรือฝึกสมาธิ อาการปวดท้อง ลมในท้อง แล้วก็อาการท้องเสีย อาจจะรบกวนคุณทำให้การเข้าสู่สังคมของคุณมีปัญหา เกิดความวิตกกังวล ซึมเศร้า แต่หมอเชื่อว่าการที่คุณเข้าถึงข้อมูลได้อย่างถูกต้อง แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้ ทำให้คุณสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ด้วยความรู้สึกที่ว่าเราสามารถควบคุมมันได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ หมออยากให้คุณศึกษาข้อมูลให้ได้มากที่สุด ให้คุณปรึกษากับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคนี้นอกจากนี้เราก็ยังมีกลุ่มผู้ป่วยที่เผชิญปัญหาเดียวกับคุณ เป็นทีมสนับสนุนคุณด้วยค่ะ โรคลำไส้ใหญ่อักเสบเรื้อรัง เป็นโรคที่ซับซ้อน แม้ว่าเราจะยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ด้วยตัวคุณเองและคุณหมอเราสามารถช่วยกันวางแผนออกแบบการดูแลรักษาของคุณ ให้เหมาะสม แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ถ้าคุณอยากรู้เกี่ยวกับโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังมากขึ้น สามารถติดตามวิดีโอของเราได้นะคะ หรือปรึกษาเราที่คลินิกโรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยค่ะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ